สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่1แหละครับวันที่1พฤศจิกายนเนาะครับเนาะครับครับเป็นมื้อของรัฐบาลไทยแหละครับ ครับสำหรับตัวเลขครับ มาฮอดมาถึงแล้วเด้อครับเด้อครับลับกทมครับ ด่วนด่วนครับ พอฟ้าวเนาะครับเนาะคือสิมีอยู่ครับสำหรับลอตเตอรี่ หาเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับเพิ่งส่งมาเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับตัวเลขงามๆ ครับมาฮอดมาถึงแล้วครับเนี่ย ครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับ เป็นเลขลับกทมครับ สายด่วนสายด่วนครับมาด่วนครับ ครับก่อนจะเข้าไปเบิ่ง งวดต่อไปค่ะของเพิ่นกับมาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนเนาะครับเนาะว่าเป็นจังไดครับ ลับกทม ครับเพิ่นก็ เลขวิ่ง เลขวิ่งเลขรูดเข้าหมดครับเพราะว่าเลขมันออก00ครับเพิ่นให้มา00ครับเลขเพิ่นงามอยู่ครับ962 962 482 482ครับเพิ่นบ่ได้จับมาข้างหน้านะครับเพิ่นจับมาข้างหลัง ครับ982 962ครับ962ครับ เขาตัวเน้นเบิดล่ะครับเลขรูดครับ ครับเลข ตัวรองก็เป็น9ครับตัวรองไปอยู่ข้างบนครับ เน้น ศูนย์มากกับบนล่างครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ งวดนี้เพิ่นเก่งมาตัวใดแน่ อ๋อครับสำหรับ เอาไปรูดเลยครับสำหรับชุดนี้ครับเลขเพิ่นบ่มีหลายตัวครับ ครับนี่ครับ เลขเราบ่หลายตัวครับชุดนี้ครับ ครับสำหรับ งวดที่แล้วของเพิ่นกับจับมากับ02 80 90 91 92 98ครับตัวสุดท้ายก็97แหละครับมีทั้งหมด7คู่ครับ เลข3ตัวกับ6 9 7 0 9 2 1 1 0ครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็งามครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับเอ้าเข้าไปเบิ่งงวดนี้ งวดนี้ชุดนี้เนาะครับเนาะครับ เลขบ่หลายตัวครับเลขเพิ่น ครับมีแค่นี้เนาะครับเนาะครับ เพิ่นส่งมาให้แบบนี้ก็เขียนไปแบบนี้ล่ะครับ โอ้ เพิ่นย้ำมาอีกอยู่ข้างบนอยู่ครับนี่ครับ ย้ำมาอีกเป็น ครับตัวเลขของเพิ่นงามๆเหรอครับ ครับลับกทมเนาะครับเนาะครับ ก็ประจำวันที่1แหละครับ วันที่1พฤศจิกา 67 ครับ มื้อนี้ละครับ โชคมันๆ ล่ะครับ สำหรับเลขลับ กทม. ครับ เลขลับ กทม. มาให้หกคู่ครับ เลขสองตัว เอาสองตัวนะครับเด้อครับ เลขรูดบ่มีครับ เลขรูดบ่มีเนาะครับ ครับ เพิ่นจับคู่มาให้เลยครับ เป็น 40 40 90 90 แล้วก็ 69 69 60 60 56 โอ้ เลข 56 นี่งามครับ 56 56 56 16 16 นะครับเด้อนี่ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขลับ กทม. ล่ะครับ เลขลับ กทม. นะครับเนาะ เอาลับกัน ลับ กทม. คือมาตัวน้อยแต่ละบัดนี้ ตัวน้อยครับ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลข ขอแต่มันเป็นแม่นครับ เพิ่นจับมาแม่นทุกเทื่อล่ะครับ เข้ามาทุกตัวครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับ อันนี้เป็นเลขหลุดมาจากพุ้นล่ะครับ กทม. เนาะครับเนาะ ครับ เอา สำหรับเลขสี่ตัวที่นี่ครับ เลขสามตัว เลขสามตัว ขอโทษขออภัยครับ มื้อนี้เป็นจั่งใดบุ ฟ้าวบท ฟ้าวฟังเนาะครับเนาะ ครับ ก็เลขสามตัว เลขสามตัวเพิ่นให้ไปที่ 4 4 0 9 แล้วก็ 9 6 0 ครับ ลอตเตอรี่นะครับเด้อ เน้นย้ำลอตเตอรี่ รางวัลที่ 1 อยู่นี่นี่ล่ะเพิ่นว่านะครับ 156 156 ครับ มีแค่นี้ครับ เลขเพิ่น เลขลับ กทม. ครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับเด้อครับ ทางช่องกะเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขสวยๆ งามๆ ประจำวันที่ 1 ครับ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ลอตเตอรี่ครับ เลขหน้าเลขหลังอยู่ในนี่หมดเพิ่นว่า ครับ เอาไปโชคไปหมานเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับเลขลับ กทม. ครับ เป็นลับเนาะครับเนาะ ทางพุ้นสิบ่เห็นคัก เลขลับ ลับ กทม. ครับ ครับ ตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อครับ ครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นก็บ่มีเลขรูดเลขหยังล่ะครับ เพิ่นจับคู่มาให้เลยครับ ครับ อันนี้เป็นเลขกองสลากเพิ่นให้มาครับ กองสลาก หลุดจากกองสลากพุ่นล่ะครับ ก็มี 40 90 69 69 60 60 65 ครับ 16 61 กลับเอาครับ ไปกลับครับ บนล่างก็ว่าไปครับ บนล่างเลยเพิ่นว่า เอา เพิ่นให้มาแบบนี้ครับ บ่มีเลขวิ่งครับ ครับ บ่มีเลขจับคู่แล้วครับ เพิ่นเอาจับคู่มาให้เลยครับ อันนี้เป็นเลขหลุดนะครับเด้อครับ เป็นเลขหลุดมาจาก กทม. พุ้นล่ะครับ เมืองกรุงเทพฯ เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ตัวเลขงามๆ ครับ สำหรับเลขสามตัวก็งามครับ 409 960 960 156 156 ครับ มีสามหาง เพิ่นให้มาสามหาง อันนี้เป็นเลขลับ กทม. ครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ จัดไปเลยครับ มาด่วนมาฟ้าวครับ สายด่วนล่ะครับ ด่วน กทม. ล่ะครับ ครับ ตรงทันแม่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ บ่หลายตัวล่ะครับ สำหรับตัวเพิ่นก็บ่เด่นมาให้ เด่นมาให้ครับ ก็มี 40 90 69 60 56 ก็สิเป็น 6 เพิ่นล่ะเนาะครับเนาะ สำหรับเด่นเพิ่นก็ได้ 6 กับ 0 เท่านั้นล่ะ 6 กับ 0 ครับ เอา 6 ไปจับเลยครับ เด่น 6 ไปเลย เอา ผมสิจับให้นี่ เพิ่นบ่เด่นมาให้ มันก็มีแต่ 6 แล้วครับ 60 56 16 96 นี่ไหมครับ เอา เด่น 6 ไปโลดครับ เก่ง 6 ไปเลยครับ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อครับ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆ ทางช่องเชียงยาพาเลาะนำเสนอครับ อันนี้เป็นช่องจริงนะครับเด้อครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ครับ วันที่ 16 ครับ วันที่ 16 พฤศจิกาพุ้นละครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ก็ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องโชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอสวัสดีครับ